อุดหนุนได้ค่ะอุดหนุนได้ มาเจ้าของร้านมาเองค่ะทักได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะแหวนก็สวยค่ะ
<laughs>
พูดถึงความพร้อมหน่อยครับเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะความพร้อมความพร้อม
อะไรนะครับ พอพออ่ะ
ค่ะก็ความพร้อมตอนนี้ก็พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะไม่ได้มีอาการบาดเจ็บหรือว่าอะไรก็ฟิตพร้อมเต็มที่ค่ะ
ครับสำหรับบาสก็พร้อมเหมือนกันครับเต็มที่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพร้อมลุย
มีอะไรกังวลอะไรของว่านักกีฬาบ้างไหมครับ
ตอนนี้ไม่ไม่มีอะไรเลยค่ะก็ ก็ไปดูเอาหน้างานอีกทีแล้วกันค่ะ
คน คนที่ไปถึงก่อนเริ่มพูดถึงเรื่องสภาพอากาศที่ร้อนแล้วอะค่ะ เรามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างไหมคะ
มีเตรียมพัดลมไปเองครับ ก็เดี๋ยวจะเปิดจอไว้รอดูว่าต้องไปดูอากาศก่อนว่ามันร้อนขนาดไหนครับ
ก็ห่วงเรื่องอากาศร้อนไหมคะหรือว่าเป็นคนชอบอากาศร้อนอยู่แล้ว
เราไม่ไม่เอาจริงก็ไม่ชอบค่ะแต่ก็มีเตรียมพัดลมไปเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เรื่องประเด็นชุดนะครับ ที่ผ่านมากระแสแรงมากเรามีผลต่อสมาธิอะไรบ้างไหมครับ
ค่ะก็ไม่ได้กระทบอะไรค่ะก็ จริงๆก็โฟกัสที่การฝึกซ้อมแล้วก็การเตรียมตัวการแข่งขันให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
แต่เห็นมีการโพสต์เพื่อให้แบบว่าบรรยากาศผ่อนคลายอยู่ตลอดเลยทั้งสวัสดีวันศุกร์เอยอะไรเอยคือเราเป็นคนที่มีความอารมณ์ขันอยู่ในตัว
ค่ะก็มองมันให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น่ารักอะค่ะก็ก็ก็น่ารักดีค่ะ
เอาเป็นว่าเป้าหมายของตัวเราจากจากเห็นการจับสายสลับขันมา มีห่วงคู่ไหนเป็นพิเศษไหมคะ
จริง ๆ ก็ทุกคู่มันสลับกันแพ้ชนะได้หมดครับ ก็เราทำให้เต็มที่ครับ ไม่ว่าผลจะออกเป็นยังไงเราก็ไม่เป็นไรครับทำให้เต็มที่พอครับ
สำหรับในสายเคยเจอใครมาก่อนไหมครับพี่ สำหรับในสายที่จับจับฉลากมาเคยเจอใครมาก่อนไหมครับ
ก็ก็เจอหมดแล้วค่ะยกเว้นแอลจีเรียค่ะที่ไม่เคยเจอค่ะ
แต่ก็ศึกษา
ค่ะก็ก็ดูเกมดูวิดีโอที่มันก็สลับกันแพ้สลับกันชนะค่ะก็มีบ้างแต่ก็ก็ศึกษาว่าคู่ต่อสู้เขามี ข้อผิดพลาดตรงไหนค่ะ
ค่ะแม้ว่าจะเจอคำถามเรื่องเป้าหมายอยู่บ่อยครั้ง แต่ก็ถือว่ามันงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้วอะค่ะ ดังนั้นก่อนเดินทางเลยถือว่าอัปเดตเป้าหมายของทั้งสองท่านล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับโอลิมปิกเกมครั้งนี้
ก็โอลิมปิกจริงๆเป้าหมายก็อย่างที่บอกครับแค่ทำตัวเราให้ดีที่สุดพอครับอย่าเออไม่ได้ไปคาดหวังมากแต่ว่าเรามีเป้าหมายของเราพอ ถึงผลจะออกมาเป็นยังไงเราก็รับกับมันได้ครับ แค่ทำให้เต็มที่ครับอย่างที่บอก
ค่ะค่ะก็เป้าหมายก็อยากจะก็อยากจะคว้าสักเหรียญได้เหรียญหนึ่งนะคะมาฝากคนไทยให้ได้ค่ะ
ค่ะ ฝากถึงแฟนๆชาวไทยค่ะ
ค่ะก็ฝากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะก็เป็นกำลังใจให้ป้อและบาสแล้วก็นักกีฬาไทยทุกคนนะคะพวกเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่แล้วก็พยายามคว้าเหรียญมาฝากคนไทยให้เยอะที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขออีกนิดนึงมีอะไรที่เตรียมไปแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนักกีฬาไหมคะ
ก็ก็มีแต่พินอย่างเดียว
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ